ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเราก็จะมาสร้างชีตใหม่ก่อนนะคะสร้างชีตใหม่เพื่อใช้จัดเก็บ สินค้าแต่ละประเภทของเรานะคะโดยที่ครูทำไว้แล้วก็คือจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าข้าวสารอาหารแห้งน้ำยาทำความสะอาดบ้าน แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดร่างกายพอเราจัดกลุ่มเสร็จนี่นักเรียนเราก็จะทำการคัดลอก สินค้าแต่ละประเภทเอาไปเก็บไว้ในแต่ละชีตนะคะ นักเรียนก็จัดการทำเองนะคะอันนี้ วิธีการก็คือนักเรียนคลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ คลิกที่เครื่องหมายบวกแล้วมันจะมีชีตเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะนักเรียนก็ดับเบิลคลิกที่ชื่อชีตแล้วก็ตั้งชื่อไปเรื่อยๆนะคะให้ได้ทั้งหมด4ชีตด้วยกัน อันนี้ครูก็จะลบออกนะคะ ครูก็จะลบออกคลิกขวาลบนะคะ ลบออกไปเสร็จแล้วทีนี้วิธีการกรองข้อมูลหรือการจัดกลุ่มของประเภทข้อมูลเนี่ยนะคะ โดยการใช้รหัสสินค้าเป็นหลักทีนี้เวลาที่นักเรียนจะทำการจัดกลุ่มข้อมูลหรือการกรองข้อมูลนะคะนักเรียนก็ต้องทำการเลือกก่อนนะคะ เลือกก็คือการคลุมดำนั่นเอง คลุมดำสินค้าทั้ง60ชนิดนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็มาคลิกตรงข้อมูลนะคะคลิกที่เมนูข้อมูลแล้วก็มาคลิกตรงตัวกรอง ตัวกรองก็มันจะเหมือนกับตัวกรวยกรองน้ำเนี่ยนะคะนักเรียนก็คลิกเข้าไป พอเราคลิกเสร็จปั๊บมันก็จะมีปุ่มปรากฏขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะ ทีนี้อันอื่นๆก็ปรากฏขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าเราทำการคลุมดำใช่ไหมคะ แต่คอลัมน์ที่จะสามารถทำการจัดกลุ่มได้ ก็คือคอลัมน์รหัสสินค้านะคะซึ่งเราให้รหัสไว้เมื่อกี้ วิธีการก็คือนักเรียนก็คลิกเข้าไปตรงปุ่มสามเหลี่ยมนี้นะคะคลิกเข้าไป ทีนี้มันจะมีเลือกทั้งหมดเลือกทั้งหมดก็คือมีทั้ง4ประเภทนักเรียนก็ติ๊กเลือกทั้งหมดออกก่อนนะคะคลิกเลือกทั้งหมดออกแล้วก็เลือก1เพราะว่าเราจะจัดกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือ1ใช่ไหมคะนักเรียนก็ตอบตกลงพอตอบตกลงเสร็จก็จะได้ ตารางที่มีเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้น นักเรียนก็ทำการคัดลอกนะคะคัดลอก เลือกแล้วก็คลิกขวานะคะคัดลอกเสร็จแล้วก็มาเปิดชีทที่เราสร้างไว้ใหม่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเลือกที่ A1 นะคะแล้วก็คลิกขวาวางนี่เห็นไหมคะนักเรียนก็จะได้ ชีทที่มีเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้น เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเราต้องทำการจัดคอลัมน์ให้มันพอดีกับข้อความนะคะจัดความกว้าง ของคอลัมน์ให้มันพอดีกับข้อความ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำการรันใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้นี่รายการมันไม่รันมันไม่ต่อเนื่องกันใช่ไหมคะ เราก็พิมพ์1ที่ A2 แล้วก็พิมพ์2ที่ A2 เสร็จแล้วใช้บวกใหญ่เลือกนะคะ เลือก A2 และ A3 ก็คือคลุมดำนั่นเองมันจะทำการประมวลผลว่าจากเซลล์นี้มาเซลล์นี้เพิ่มขึ้น1นะ พอถ้าเราทำการคัดลอกก็คือเปลี่ยนบวกใหญ่ให้เป็นบวกเล็กมุมล่างขวาคลิกเมาส์ค้างไว้ดึงลากลงมา มันก็จะรู้เองว่าแต่ละเซลล์นี่เพิ่มขึ้นทีละ1ทีละ1นะ อันนี้ก็เสร็จนะคะ อันนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เสร็จแล้วทีนี้จะเห็นนักเรียนจะเห็นว่า มันไม่มีหัวตารางใช่ไหมคะเราจะแทรก1คือหัวตาราง2ใส่ประเภทของสินค้าแล้วก็3ให้มีช่องว่างระหว่างหัวตารางและตารางนะคะ วิธีการก็คือนักเรียนทำการ คลิกเลือกแถวนะคะคลิกเลือกแถวก็คือ1 2 3เนี่ยนักเรียนคลิกเลือกแถวแล้วก็คลิกขวาเลือกที่แทรกนะคะนักเรียนก็จะเกิดพื้นที่ว่างมา3แถว ให้นักเรียนทำการรวมเซลล์นะคะรวมเซลล์เพื่อเราจะได้พิมพ์หัวตารางวิธีการก็คือนักเรียนเลือกจาก A1 มาจนถึง E1 นะคะ แล้วก็มาที่เมนูหน้าแรกแล้วก็เลือกที่ผสานและจัดกึ่งกลางนะคะมันก็จะรวมเป็นเซลล์เดียวเห็นไหมคะ แถวที่2ก็เหมือนกันนักเรียนก็เลือกที่ผสานและจัดกึ่งกลางแถวที่3ก็เหมือนกันนะคะผสานและจัดกึ่งกลางเสร็จแล้วก็พิมพ์หัวตาราง หัวตารางก็จะเป็น บริษัท ของครูเป็นบริษัทพรพิมล ค้าปลีกนะคะ พรพิมลค้าปลีกส่วนบรรทัดที่2นักเรียนหัวตารางก็จะเป็นประเภทสินค้า ประเภทสินค้าใส่โคลอนไปนิดนึงก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเสร็จอันนี้ก็คือเป็น1ตารางและนักเรียนก็ทำการใส่สีใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ ส่วน รหัสอื่น นักเรียนก็กลับมาดูนะคะนักเรียนต้องคลิกเลือกทั้งหมดก่อนนะคะคืนสู่สภาพเดิมก่อนแล้วก็ค่อยเลือก ติ๊กเลือกทั้งหมดออกคลิกเลือกที่2ตกลงเสร็จแล้วก็คัดลอกไปวางไว้ใน ชีตข้าวสารอาหารแห้งนะคะแล้วก็เลือก3 4ไปเรื่อยๆแล้วหัวตารางก็ทำเหมือนกันกับชีตเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ คลิปนี้ก็ให้นักเรียนทำ แล้วก็ส่งใน Classroom เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ